จริงค่ะกูก็เหมือนในกอเตออนเตก็เขามาเลยจอมกันขนาเหมือนในกอเตมาลองแพกันค่ะเข้าออกหวานในกอเตมีปอยกระถิ่นนำขนาเหมือนในกอมาปอยกระถิ่นในกอเตมาแหว่ลองแพป้านหนค่ะอันเขาลองแพในแดสองวันหนึ่งคืนขนาเพราะว่าเขามาถึงกันในเย่าไหนเขาต้องโทรลัดเขาก่อนในขนาเพราะว่ากันนในมันติมีหลายเจ้าในขนาแพเขาเติกึดไว้ตีเหลวกันในค่ะเขาต้องโทรลัดเขาไอ้ก็เตมีก้นมานำเขากว่าตี แพรตีอนันเฮาจองไว้คะนะเขาก็ตีอ่อนเฮาไปเข้ามาในแพรจะใน,น,น,ออนะคณะขเ,ขขเขาก็ตีกว่าตีแพรตีอันเขาเต็มเต็มไว้สําหรับเฮาตีออกน้ะค่ะในคาแพรตี่เฮาจองไว้คะนะเขาก็ตีกึดไว้ตั้งนกมันใน่ะเนาะเขาก็เต็มไว้เรียบร้อยสําหรับตีออกไงน่ะเนาะเขาก็มากึนไว้ตั้งนอกมัน,น,นเกกนนย่ค่ะแพรในกอาบกการในคณะเมาเอาก็อ่าหนึ่งแพรในคนะ ก็ตกอยู่หมื่นปลายในคนะมากันกวนเศร้าไปาก็ตกอ่าถึงหนึ่งก็หาลอยค่ะนะกูก็เยาวก็เตมมีป้าอาหารในคนะกางคํานึงมื้อเยาวก็กลางไหนก็เตหนึ่งมืองงงม้อในคณะกางไหนได้เตเป็นข้าวต้มกว๋วยในคนะกางคําก็เตจัดหนักอินคนะมีหลายเมียวอยู่ในคะ่ะอันนี้ก็พอมาถึงก็อ่อนกันไถ่ายปปอปุุงอินคะ่ะเพราะว่าวิวมันสวยน,ะนะะ่ะในค่ะพอมากันไนด้เตหันเขานะะ่าในค่ะเยาวก็เตหันป้า สะพานาสะพานสะพานเอียงกูก็ตีเป็นตีเป็นมานนั่นกูก็สูงสูงไว้แต่เป็นกระจกนั่นสะพานกระจกเนี่ยเขาว่านั่นอ้อมใจก,กูก็สะพานกระจกดั่เจขว่าสกายวอล์กเนี่ยคะ่ะสกายวอล์กเมืองกาญจนบุรีเนี่ยคณะนะมีเพยมาแล่เยาวพองค่ะเยาวก,ก็กำเนิดเตอ่อนแต่กเขาขึ้นมาตัวตั้งเหนือตั้งเหนือในก็แต่มีสีห้องเนี่ยคะ่ะน้อยเยาวกา็ตั้งน้องก็แต่มีปัญพาห่มวางวางให้ก็ ตีนอนในคะนะตีเสื่อนอนไหยก็มีมอนปันคณะเนะยอก็เแต่เป็นพ้ลมในคะนะ้อในห้องก็แต่มีพ้านล้มก็ในคาอ่ม,มีแอในคณะน,ะนอนตั้งไตก็อะไรตั้งเหนือก็อะไรกวางดีนะในะคณะย่อก็อ่ำไม้ในะคณะนะคกูก็ล้มเย็นดีนะในะคะ่ะเพราะเขาเต็มตัวึ้นเฮอกันเรียบร้อยยนะ่อก็เฮก็แต่ลางเข้ากวายเยนะ่อกันณะกวาเขาเต็กวาก,กึดปันตีรีสอร์ททางตีหนึ่งไหนะคะเนาะเขาอยู่กตี อ,อยู่ตีอันเท่าคืนนนเห่ก็กว่าถึงดีสอดกะตีตีเขาเตกึดปันนอนนั่นไหนก็หมกเศร้านาทีอยู่ในคณะใครว่าไก่อยู่ในคะเจ้าก็เตะมีเฮอขายของสีคณะเขาเติม้าึ้ดหิมเฮอตีอันเท่าอันตีเขาลาเขากว่าเนะี่เขาเตะม้าคืดขายของอยู่ในคาในคาก o ก็สกายวอล์กอ่าเมืองการคณะอันนั้นติดแมนนําไว้คณะเพระการคำหนเตะมีไฟแสงไฟแรงๆเห่ออันตีเขาใกล้มาไทยกันคณะกันในคณะ เขาแต้ไมไรแววค่ะเพราะว่าเฮากว่าทอดกระถินเนี่ยก็มากันในก็บ่ายมองเย้าไนค่ะเนาะแต่แดงแดงเขาว่าให้เขาเที่ยงเขาอะ เขามาตกลื่นแปดจุ่มองสองจุดมองเป็ 8, นคณะล้วก็ําไรกว่าแวกกันแล้วคณนะมากา็ทอดกระถิ่นเ้วก็มาก,กันในกําเหลียวค่ะฝั่งหิมแม่นะ้าในกอติมีรีสอร์ทนำหน้าในคณะบัว่เผาตีใครมาแหล่อามานอนรีสอร์ทแบบว่าติดน้ำในได้ต้องมากาญจนบุรีคณะบัวรีสอร์ตติดแม่น้ำในนำหน้าในค่ะคือในเขาก็มีปฮอลแลดคณะหรือว่า อันแพยที่อันเท้านั่งไว้ในะมันติ่น,นักค่ะก,ก,นะก็มูนะเฮอร์ก่านเล็ดคณะนะก่ารลอยๆค่ะจนในก็นังเป้าอุ่มไว้เอาค่ะในะต้องไหมเขาอ่อนกันว่าหินไก่ยางสมตำกันเนาะคะ่ะซื้อตีร้านค้าเด็กๆตีเ,เฮออันตีเขามาขายค่ะนะันง่งนั่งกินกินกินก็เย่าเฮอรก่อไปฮอดค่ะนะอันจะกาก,าก,าก,ากา็ก้าว่าจะเมาก็เมาเมาค่ะตั้าไปถึงตีคำบ่เมาคันนี่ มาถึงแล้วค่ะกูก็เขาก็ตีมากคือปันดีนารีสอร์ทสมพงค์ค่ะนะเขาก็ปักกึดไวด้ตีรีสอ่านารีสอร์ทเนี่ยก็เขาก็อยู่ในแพในก็ไว้เนี่ยค่ะพารตีอันตีใครก่อนนอนในรีสอร์ทเนี่ยก็ไรค่ะนะหนึ่งขึ้นแปดร้อยในค่ะแล้วก็พอเขามาถึงเลาวเนี่ยก็ก็ไม่เขาก็กตีลากแพอ่าลากแพลากแพเออจอา้าวะลากแพแพรในค่ะอยู่อันนั้นก็แพอันนั้นนั่งในก็แพ เขาก็ตีลากอันนีอ่อ่อนกว่าเลนนั้มหนค่ะนะกว่าเลนนดัมจะนอนลากลากลากให้กว่ายํำน้ำไหมคะ่ะกูก็เอาเ่มเปิดเผาลงมาอันต้างเอาคะ่ะ คืนกันครบมดยเย้าหนี่งก็กัแม่ฮือก็ตื่นลาข้าวกว่ายังคันนะ ่เล่นน้ำมายามาอาบน้ำแข้มแล้บยาวไหนก็เขากกติจดัดเต็มอาหารเรียบร้อยยวาในคณะเขาก็เต็มตัวมานั่งกินไรยวาในคณะอาหารก็มีหลายหลายเมิวอยู่ในคณะหาหกมิลในค่ะเรวก็เต็มีามาิบ้์เอาผลไม้คณะน้ำก็มีในค่ะก็คุ้มอยู่ในคณะกูก็ตกนึงก็กอําถึงหาลอยคณะก็ว่ากินเข้ากันเรียบร้อยยนะ่าในก็เต็มตัวเมากันเลยค่ะกูก็เต็มตัวเต็นกัน,กนค่ะทำได้เด้ อ่ำนอนเลยคะ่ะเนาะมีคนผุยความปั่นเสียคณะนะหนึ่งก็ออยู่ไว้ในฮืนในหนคะ่กะกันในก็ตั้งขึ้นในคณะเขาเตะผุยบันถึงเที่ยงคืนในคะ่ะสี่ทุ่มหาทุ่มนะคะ่ะหาทุ่มเที่ยงคืนเขาก็อ่อำป่นเที่ยงคืนในคะ่ะเพราะว่าเมื่อพุกมากเขาเตะอ่อนเท้าแหว่แหล่ในะคะ่ะะกำมือมันในคะ่ะก็ไปสืบตัวจมกันคลิปนานในะคณะว่าเขาเตะอ่อนเท้ากว่าแหว่แหล่กันเลยคะ่ะ we